จบคดีแล้วหลังคาราคาซังกันมานานระหว่างภรรยาของเสกโลโซและอดีตทนายความของเสกกรณีฟ้องเรียกค่าเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาทล่าสุดแถลงถอนฟ้องอย่างไร้ปัญหาโดยมีเสกเป็นกาวใจร่วมไกล่เกลี่ย พลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลยันคดียิงลูกสสชาดาสรุปสำนวนส่งอัยการก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ระบุไม่มีนอกมีนายกับใครทั้งสิ้นทั้งหมดว่าไปตามพยานหลักฐาน มาม่าลงพื้นที่อุดรจัดติวทบทวนความรู้นักเรียนก่อนสอบเข้าเรียนต่อในรั้วมหาวิทยาลัยมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อย คนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเผยสิ่งที่ได้รับคือเทคนิคจากผู้สอน เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเมืองเบงกาซีประเทศลิเบียและเจ้าหน้าที่อีกสามรายเสียชีวิตในเหตุการณ์กลุ่มผู้ประท้วงบุกเผาสถานกงสุลเพราะไม่พอใจเนื้อหาภาพยนตร์สหรัฐที่ดูหมิ่นศาสดาของศาสนาอิสลาม
วันนี้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับคุณถวิลเปลี่ยนศรีอดีตที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นอดีตเลขาสมช
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นอดีตเลขานุการสอชด้วยนะฮะวันนี้เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็คุณถวิลเนี่ยก็บอกนะครับว่าตอนก่อนที่จะเข้าไปให้ปากคำเนี่ย บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันผ่านมาสองปีแล้วนะฮะแต่เชื่อว่าถ้าหากเป็นข้อเท็จจริงเป็นความจริง
อืม
ไม่ว่าจะสิบปีหรือร้อยปีมันก็ไม่เปลี่ยนแต่นี่แค่สองปีเองน่าจะทำความจริงได้คนไทยบางทีก็มีความจำสั้นความจำสั้นบางทีก็ดีนะฮะทำให้คนไทยประนีประนอมไม่โกรธกันให้อภัยกันได้แต่สำหรับบางเรื่องที่เป็นมาตรฐานของสังคมเป็นเรื่องของความถูกผิดความดีไม่ดีอยากให้คนไทยมีความจำที่ยาวนานและชัดเจนไม่เช่นนั้นมาตรฐานความถูกผิดจะสับสนเพราะรุ่นปัจจุบันคงไม่เท่าไหร่แต่หากความสับสนสานไปถึงรุ่นหลานบ้านเมืองก็จะอยู่ไม่ได้นะฮะฉะนั้นผมจึงมาเพื่อตอกย้ำความจริงที่เกิดขึ้นในวันนั้นว่ามันคืออะไร
อืม
แล้วก็ฝากไปบอกด้วยนะครับว่าการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมันควรมีแทงมันควรมีแนวทางเดียวที่เป็นแก่นของเรื่องนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่เรื่องของการออกไปปราบปรามประชาชน
ครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่ามันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีความเสียชีวิตเกิดขึ้นอาจเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับแต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่ตั้งใจให้เจ้าหน้าที่ออกไปปราบปรามประชาชน
อื
นี่นะฮะแก่นของเรื่องมันอยู่อย่างนี้ คือเจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของกฎหมายไม่ได้ออกไปเพื่อฆ่าประชาชนอะไรกัน
ครับ
ตามคำสั่งนะ
เออ
ดี เอส ไอ เข้าใจหรือเปล่าว่าตามคำสั่ง
ใช่
อืม
นะคุณทวินก็กำลังจะบอกว่า
แล้ว
<coughs> คนไทยเนี่ยอย่าลืมง่ายเลยนะ
ใช่
อย่าลืมง่าย
ใช่ฮะ นี่นะฮะแล้วก็มีอยู่ช่วงพักครึ่งที่พักให้พักการให้ปากคำนี่นะฮะ
อืม
คุณถวิลบอกว่าการให้ปากคำครั้งนี้ผมไม่ลำบากใจเลยเพราะว่าผมให้ข้อมูลไปตามข้อเท็จจริงถึงแม้ว่าผมจะทำงานร่วมกับฝ่ายการเมืองแต่เป็นการทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนไม่ใช่การเมืองการที่เจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติเป็นเพราะบ้านเมืองถูกคุกคามมีการก่อความไม่สงบซึ่งเริ่มตั้งแต่ สิบสอง มีนาคมถึง สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าสาม ถือเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน
ครับ
ประชาชนได้รับผลกระทบในการดำรงชีวิตยอมรับว่าในการลงพื้นที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องพกอาวุธ
อืม
เพราะมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายใช้อาวุธ ต่อสู้ออกมาตลอดโดยเฉพาะในเวลากลางคืนซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ในที่ตั้งจึงไม่สามารถพกปืนฉีดน้ำเข้าไปปฏิบัติงานได้
โอ้ยแรง
ส่วนบรรยากาศการสอบปากคำพนักงานสอบสวนต้องค้นหาข้อมูล เขาจึงไม่พูดจ้าจ๋ากับผมหรอก
อืม
อืม
นี่นะฮะแล้วก็ฝากไปถึงพนักงานสอบสวนว่าต้องทำ ต้องทำด้วยความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อ่า
ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับแล้วก็อย่าเอาเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการสอบสวน
ครับ
และอย่ากลับไปกลับมา
อย่ากลับไปกลับมา
นะฮะอย่ากลับไปกลับมาตามขั้วรัฐบาลที่เปลี่ยน
ครับ
อืม
อันนี้คุณทวีไม่ได้พูดผมพูดเอง
<laughs> ก็คาดว่าคงใช้เวลานานอ่ะอาจจะ
อ่า
นาน
ออกมาประมาณ พอๆคุณสุเทพตอนนั้นสอบปากคำสิบชั่วโมงใช่ไหม
สิบชั่วโมง
แล้ววันนี้คุณถวิลเข้าไปตอนบ่ายโมง
โอ้โห
ตอนนี้ไม่รู้เสร็จหรือยัง
อีกยาว
เออ
อ่ะวันนี้มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งความจริงเรื่องนี้
ครับ
คุณธีระน่าจะพูดแต่คุณธีระก็ไม่พูด
อะไรฮะเรื่องอะไรฮะ
เรื่องบทวิจัยหมามุ้ยสมุนไพรต่อความมั่นคงของชีวิตสมรสซึ่งดีมาก
อ๋อ
สมุนไพรต่อความ
ใช่
เอาคุณนกว่าไป
ความจริงผมไม่ค่อยถนัดนะฉะนั้นก็จะพยายามท่านผู้ชมฮะอาจจะตกตกหล่นๆนะฮะเพราะว่าไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้เหมือนอย่าง ทั้งสองท่านนะฮะ นี่เกิดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็มีการนำเสนอผลงานวิจัยของข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุข
อืม
แปดร้อย ผลงานนะครับแล้วก็มีอาจารย์ชนัดดาบัลลังก์นะฮะนักวิชาการจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งรวงทองอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนำเสนอผลงานเรื่องหมามุ้ยสมุนไพรต่อความมั่นคงของชีวิตสมรส
อืม
เขาไปศึกษานะครับโดยมีกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับ หกพันสองร้อยสิบเจ็ด คนคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างโดยสมัครใจมา สี่สิบ คนเป็นชาย ยี่สิบ หญิง ยี่สิบ นะครับแล้วก็เอาหมามุ้ยเนี่ยมาคั่วสุกบดละเอียดให้ชงรับประทานและสอบถามความรู้สึกหลังการวิจัยพบว่า ระดับความรู้สึกของกลุ่มตัวอย่างต่อชีวิตสมรสก่อนการใช้หมามุ่ยอยู่ในระดับปานกลางแต่เมื่อได้ดื่มน้ำเม็ดหมามุ่ยคั่วบดละเอียดแล้วความรู้สึกต่อชีวิตสมรสเพิ่มขึ้นอยู่ในระดับมากนะฮะอธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้ก็คือมีการสัมภาษณ์ในเชิงลึกกลุ่มตัวอย่างที่ดื่มสมุนไพรนะครับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นผู้หญิงเนี่ยนะครับผู้หญิงในกลุ่มตัวอย่างจะมีความรู้สึกว่าหน้าอกเนี่ยเต่งตึง
อืม
เต่งตึงขึ้น
อืม
อืม
และอวัยวะส่วนอื่นๆที่เกี่ยวกับการรับสัมผัสทางเพศมีความกระชับมากขึ้น
อืม
โอ้โห
มีเพศสัมพันธ์ดีไม่เหนื่อยง่าย
อืม นี่ของผู้หญิง
ของผู้หญิง
ผู้ชายล่ะ
ผู้ชายนะครับก็มีความรู้สึกว่าการระหว่างระหว่างการปฏิบัติการไม่เหนื่อยง่าย
เออ
อืม
กระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉงด้วย
จำนวนครั้งที่สามารถมีเพศสัมพันธ์เพิ่มสูงขึ้น
โอ้โห
โอ้ หลายรอบ
นี่นะฮะใช่ฮะไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาใช้คำว่าเพิ่มสูงขึ้นฮะคุณบรรจงไม่ได้ว่าหลายรอบไม่รู้ไหมฮะแล้วก็ผู้วิจัยเสนอแนะว่าการใช้หมามุ่ยควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
เออ
อืม
และผู้ใช้ต้องมีความรู้ทางด้านสมุนไพรเพื่อความปลอดภัยด้วย
อืม
นี่ฮะคุณชนัดดาในทำบทวิจัยชิ้นนี้อันเนื่องมาจากไปดูสถิติการหย่าร้างของคนไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ สองถึงสาม ปีนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากแสน หนึ่งแสนสี่ร้อยยี่สิบ คนในปี ห้าสิบ เพิ่มเป็น หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนในปี ห้าสิบสอง เพิ่มขึ้นหลายพันคน
อือหือ
หย่ามากขึ้นนะฮะก็เลยสงสัยว่ามันมีมาจากเรื่องของความสัมพันธ์เพศสัมพันธ์อะไรหรือเปล่า
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วเธออธิบายนะครับว่าชีวิตคู่นั้นต้องการพื้นฐานในความสุขทางเพศต้องประกอบด้วยปัจจัยที่เหมาะสมทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
อืม
อืม
บทวิจัยนี้สรุปแล้วหมามุ้ยช่วยได้
ช่วยได้
อ่า
เดี๋ยวบอกทีมงานพรุ่งนี้ น้ำเปล่าไม่ต้อง พี่ขอเป็นน้ำหมามุ้ย
ครับจะได้กระฉับกระเฉง
เอามาสักสองแก้ว
เออ
นะฮะกระฉับกระเฉงและนี่ขีดดอกจันไว้เลยนะฮะ
กินสองชั้นไหม
ระหว่างปฏิบัติการไม่เหนื่อยง่ายไม่เหนื่อยง่าย
ไม่เหนื่อยง่ายด้วย
ไม่เหนื่อยง่ายอันเนี้ยจำเป็นมาก
เออ
ของคุณบรรจงก็คงจะนี่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เพิ่มสูงขึ้นทีละก็กระฉับกระเฉง
นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ คนละข้อ เอาไปคนละข้อ
เอ้าบรรจงมีอะไรเวลาจะหมดอยู่แล้วเออ
เอาปิดท้ายปิดท้ายมีภาพเป็นคลิปภาพที่มีคนไปถ่ายมาได้นะครับที่เกาะแห่งหนึ่งนะฮะเป็นภาพของปูเสฉวนจำนวนมหาศาลนับล้านตัวเลยทีเดียวนะฮะที่ยกพลขึ้นมาจากเกาะ
อะไรฮะ เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเยอะเป็นล้านอะ
อืม โอ้โห ที่ไหนเนี่ย
ต่างประเทศนี่
ต่างประเทศต่างประเทศ
อ๋อ
ใช่ฮะเกาะอะไรเนี่ยที่หมู่เกาะอะไร ยู เอส Virgin Island นะ
เออ
อืม
โอ้ไกลอ่ะไปไม่ถูก
นี่ถ้าเกิด
โอ้ย
โอ้โห
มันย้ายถิ่นใช่ไหม
อพยพ
มันอพยพย้ายถิ่นนะฮะ
มันขึ้นบกนะ
เออ แล้วก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเนี้ย ปลายเดือนสิงหาต่อต้นเดือนกันยาประมาณนี้นะฮะ
อืม
เป็นล้านตัว ปูเสฉวน นี่เป็นภาพหาดูยาก
ครับ
แล้วแต่ละตัวนี่ตัวใหญ่นะ
นี่ปูเสฉวนเนี่ยเราไม่เห็นนานแล้วนะ
อืม
ตอนเด็กๆแต่ตอนเป็นนักเรียนเคยซื้อไหมที่เขามาใส่กระมังขายหน้าโรงเรียนนะ
ใช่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 
ใช่ไหม
ซื้อมาทำอะไร
ซื้อมาเลี้ยงที่บ้าน
เออ
เสร็จแล้วเลี้ยงอยู่ไม่กี่วันก็ตาย
ตาย
อืม
เนี่ย ปูเสฉวนนะ
เป็นล้านเลยไปไหนเนี่ยแล้วพี่เขาจะไปไหนเนี่ย หมู่เกาะ
เนี่ย
ยู เอส Virgin Island นะฮะ
อพยพย้ายถิ่นนะฮะ
นี่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
อืม
เป็นภาพ unseen อยู่ใน
ใช่
YouTube
ครับ
ของประเทศเราก็มีอะไรนะกุ้งใช่ไหมกุ้งที่เดินหนีหนีน้ำอ่ะ
เออ
เออของเราก็มีนะ
เออ
อืม
ใช่ใช่เป็นแถวแถวกุ้งตัวเล็กๆบางๆอะนะ
ใช่ไหมเดินกันเป็นแถวเป็น เออเออเออ
เออ อ่ะเอาละฮะหมดเวลานะครับก็กลับมาพบกันวันพรุ่งนี้มาดูสถานการณ์น้ำท่วมต่อด้วยนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ